สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ Royal-enfield นะครับ Continental GT 535 นะครับ ปี 2017 คันนี้กันครับ รถคันนี้ต้องบอกว่า เป็นรถคลาสสิกที่เป็นรุ่นที่แบบว่ายอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ และคันนี้ก็มีของแต่งด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ารถคันนี้ เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ มาเลยครับผม รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมาอยู่ที่ 13,676 กิโลเมตรแท้นะครับ ของแต่งมีอะไรบ้างนี่ครับกระจกปลายแฮนด์นะครับนี่ครับปลอกแฮนด์แต่งนะครับมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ สามารถปรับระดับได้คันนี้เป็นประกับไฟฟ้าเดิมแฮนด์เดิมอยู่นะครับกุญแจคันนี้ให้มาครบถึง 2 ดอก นี่นะครับประกับคันเร่งเดิมๆนะครับนี่นะฮะ รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์ Continental GT ยังอยู่นะครับ คันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับพร้อมกับตูดมดด้านหลังนี่เป็นไงครับนะเพิ่มความเป็นคาเฟ่ให้กับคันนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะนี่ครับโคมไฟหน้านี่พ่นสีดำนะครับ สวยให้เข้ากับตัวรถนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยใส แทบไม่มีรอยหินเลยครับในส่วนของยางหน้าหลังจะเป็นยางเดิมติดรถอยู่นะครับล้อเป็นเนียมหน้าหลังเดิมนะครับ นี่ครับดุมล้อหน้าเดิมๆนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะฮะนี่ครับมีโลโก้ Royal-enfield ด้วย หน้าเครื่องแห้งๆใสๆนะครับ เห็นไหมครับอันนี้มีผ้ากันความร้อนในส่วนของคอท่อด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ แผงเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีเก็บงานไม่มีปัดเงานะครับคีบเครื่องสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีแตกหักนะฮะพักเท้าฝั่งขวา นี่ครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับคันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ Made in Thailand เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ โอ้โหเป็นไงบ้าง ลั่นๆเลยครับท่านผู้ชม ลั่นมากๆนะฮะนี่ครับโอ้โห สวยใสเหมือนใหม่ โช้คอัพหลังเดิมๆนะครับผมนี่ฮะ โซ่สเตอร์เดิมนะครับ ยางด้านหลังเต็มๆนะครับล้อหลังเดิมๆนะครับดุมล้อหลังเดิมนี่นะครับสวยใสทั้งคันครับวันนี้ นี่ครับบั้นท้ายตรงนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวครับนี่ฮะศูนย์ตรงแน่นอน ส่วนของฝั่งซ้ายครับ นี่ครับดิสเบรกด้านหลังฝั่งซ้ายสวิงอาร์มสวยแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มครับน็อตเดิมทุกตัวและไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะ หน้าเครื่องแห้งสวยใสมากๆครับเห็นไหมครับจานเบรกด้านหน้าครับแทบไม่สึกนะครับนี่ฮะ นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆจาก Brembo นะครับ รถคันนี้นะฮะพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้อยู่ที่ 85% นะครับและที่สำคัญครับคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ นี่ครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาได้เลยครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่และที่สำคัญครับเรารับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นสำหรับท่านใดที่จองภายในเดือนนี้นะครับเอาไปเลยครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะสุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วย ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ